นะเรื่อง
คุณอธิบายเลย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิ
ผมอธิบายเลยนะคำถามอย่างเงี้ย คือจริงๆอ่ะผมไม่อยากพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่านี้เลยเพราะว่าจริงๆอ่ะวันนั้นน่ะ
ยายสิจะให้ดูเข้ากี่คลิปค่ะ
คือผมอ่ะก็คือเขาพูดกันเนี่ยเหมือนกับผมไม่ชอบ
แต่ยายสิลงคลิปยาวๆประมาณ2 คลิปนะคะ
ตอนแรกอ่ะเริ่มแรกเลยผมไม่ชอบคุณตั๊ก ไม่ชอบคุณตั๊กก่อนกันดอกก่อน
นอกนั้นลงคลิป
แล้วก็
คุณพูดคุณไม่ชอบคุณตั๊กกนก
สั้นค่ะ
ใช่
ทั้งนั้นคุณยืนอยู่ข้างเขาเนี่ยเหรอ
ทุกท่านย้อน
ใช่ครับ
คุณไปบอกเขาอย่างเงี้ย
ไปดูได้เลยค่ะทุกท่าน
ไม่ใช่เขาถามความรู้สึกว่าคิดยังไงกับพี่
ก็บอกผมไม่ชอบพี่
คือหมายถึงว่าตอนนั้นที่เห็นตอนแรกๆเลยอ่ะพี่ตอนที่ว่าเราไม่รู้จักเขาเลยเราเห็นแค่ในสื่อโซเชียล
โอ้ยายสิไม่ค่อยสบายค่ะต้องใส่ผ้าห่มห่อไว้ก่อนค่ะ
แล้วก็เราก็เห็นก็ เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่เพศแจกเงินอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า
นี่นะคะยายสิจะให้ดูค่ะ
ทำไมถึงไม่ชอบเขาตอนแรกอ่ะ
ถ้าพูดตรงๆพี่
59 ตรงๆ
เอาตรงๆเลย
ก็คือให้ทำไมถึงไม่ชอบเขาตอนแรกก็
อันนี้ตรงๆนะคะ 59ตรงๆ
เฟียสอะ
เพี้ยนยังไง
แจกเงินไปเรื่อยนู่นนี่
ต่อจากนั้น
อันนี้ไม่ชอบ
นั่นผมก็ ใช่ผมก็บอกผมไม่ชอบ
แต่พอ30,000มาปุ๊บ
ก็
พอ30,000มาปุ๊บ
18 หางค่ะ
มีในไลฟ์เลยนะเดี๋ยวหาผมจับคำมีในไลฟ์เลยนะในไปเปิดดูได้เลยผม
เออ เออเออ
18 หางพร้อมกับ
ก็บอกว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชอบนะแต่ที่ได้มาเนี่ยก็เพราะว่าจ้าง
เดี๋ยวนะคะ
30,000มาปุ๊บอ่ะ
18 หาง
ก็ยังไม่ได้ชอบ
ใช่
แต่มาเพราะเงิน
นี่เลยค่ะ
เอายอมรับตรงนี้เลย
ใช่ยอมรับตรงๆ
เออ
เข้านะ
เลย
ชัดเจนท่านฟังไว้นะครับ
คะ
ท่านฟังไว้นะครับ
อันนี้ผมไม่ได้ฟ้องนะ
แล้วก็มานี่ค่ะโอ้โหเสียดายมากเลยค่ะทุกท่าน
อันนี้ น้องนะความถูกต้องก็ต้องมานะ
ใช่ครับ
ย้อนไปดูได้นะคะทุกท่านย้อนไปดูได้ค่ะ
แล้วเสร็จทีนี้ก็เรื่องประเด็นเจนนี่เนี่ยผมมันไม่อยากแก้ตัว
เนี่ยถ้าเป็น 665
อืม
ทีเนี้ยแม่
ตรงๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเสียดายมากอะ
เขาเอาโปรตีนของเจนนี่ออกมา
อืม
เอาโปรตีนของเจนนี่ออกมาเขาเลยตั้งคำถามกับผมว่าแล้วกับเจนนี่ล่ะชอบหรือเปล่า
แล้วก็นี่ค่ะ 3ตัวล่าง
อันแน่ถามแบบนี้
แล้วพี่หนุ่มจำได้ไหมผมเคยบอกว่า
3 ตัวล่างนะคะ
กับพี่หนุ่มเองอะผมก็ไม่ชอบเพราะพี่หนุ่มเล่นเป็นตัวโกงเยอะสมัยก่อนที่ผมเคยพูด
เออ
อยู่ในไลฟ์
ถามจริงเคยชอบใครบ้างไหมในชีวิตเนี่ย
บีพี่ผู้ชาย
เหรอโอเค
เลขวิ่งก็เข้านะคะทุกท่านเลขวิ่งค่ะ
ทีนี้เขาแล้วทีนี้พอมันเริ่มมาจากตรงนี้เขาก็เลย
นี่เลยค่ะ
อืม
ถามว่าอ้าวแล้วชอบใครบ้างแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
เออ
เขาก็เลยว่าเนี่ยโปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนของเจนนี่เจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋ออันนี้ไม่เข้านะคะอันนี้ไม่เข้า
กับเจนนี่ชอบหรือเปล่าผมบอกว่าก็ไม่ชอบเหมือนกันผมว่าอย่างเงี้ย
อันนี้ก็
เออ
แต่จริงๆอ่ะพี่ผมอ่ะไม่ต้องผมไม่อยากจะแก้ตัวอะไรตรงนี้ณวันนั้นที่เราพูดถึงเรื่องเนี้ย
เข้านี่ค่ะ เข้านี่ค่ะ โอ้ยเลข 9เป็นกระดกเป็น 66 นะคะ
ผมขอโทษเจนนี่แล้วนะ
อืม
ผมขอโทษเจนนี่แล้วจริงๆอ่ะวันนั้นพอคุยหลังบ้านอ่ะผมยอมรับต่อหน้าสื่อตรงนี้เลยวันนั้นน่ะตอนที่ไลฟ์ครั้งแรกเลยอ่ะ
แล้วก็มา
ผมอ่ะ กินน้ำเก๊กฮวยมีฟองไป
อืม
แล้วมันก็เกิดอาการไง
12 หางค่ะ
อ่า
แต่จริงๆอ่ะหลังบ้านอ่ะถามคุณตั๊กดูก็ได้เรื่องนี้ถามคุณตั๊กเนี่ยพี่ตั๊กเนี่ย
นี่ค่ะ 12 หาง ยายสีลงคลิปสั้นนะคะ
อืม
ดูก็ได้
เพราะว่ายายสีกลัวโดน
ผมมาพูดหลังบ้านเพราะว่า เรื่องนี้คือ
ท่าน YouTube ล็อกยายสีอีกค่ะ
จริงๆอ่ะเจนนี่เขาเก่งนะเขาอายุยังน้อยเขาประสบความสำเร็จแต่อันนี้เป็นคำพูดหลังบ้านพี่
ยายสีเลย ลงคลิปยาวๆให้ประมาณ 2 คลิปนะคะ
ไม่เป็นไรเอาเรื่องคุณตั๊กดีกว่า ตกลงหลังจากนั้นคุณสนิทสนมกันไหม
คือจะพูดว่าสนิทสนมกันอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในระดับหนึ่งพี่โดมเพราะว่าก็มีเขาก็มีโทรชวนไปปาร์ตี้
ระดับหนึ่ง ไปด้วย
ว่าวันเกิดเขาล่าสุดผมก็ไป
ปาร์ตี้อะไรงานวันเกิดนะ
เดี๋ยวยายสีลงให้เลย
วันเกิดแล้วก็
เจนนี่ไปไหมวันนั้นเจนนี่ไปไหม
นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย
วันเกิดที่ไหน
เขาจัดวันงานวันเกิดแถวโรงแรมอะไรสักอย่างที่หนูจำไม่ได้หนูจะ
เวลา
จัดเป็นไงงานเป็นไง
ก็เป็นงานหรูหราจัดโรงแรมหรูอะ
เออคุณไปนะ
ผมไป
มีใครไปอีกคุณจ้าไปไหม
ไม่ไป
ไม่ได้ไปนะแต่คุณไป
นี่ยายสีจดมาตั้งแต่
ใช่ผมไป
เป็นยังไงอีก
ก็ไม่เป็นไงพี่ก็ไปงานวันเกิดตามปกติแต่คือ
โออาจารย์ของยายสิ
ผมอ่ะไม่ได้ไลฟ์กับเขามาเป็นเวลาประมาณ
แม่นนะคะ
4-5 เดือนแล้วนะ
งวดประจำ
ผมไม่ได้ไลฟ์กับเขามาเป็นเวลา 4-5 เดือนแล้วแต่ถามว่าทำไมผมถึงมาที่นี่วันนี้พี่หนุ่มผมบอกตรงเพราะว่าเนี่ยเหมือนเรื่องที่ออกมาว่า ทีมอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย30 คนผมก็บอกเลยว่าฉันไปเข้าร่วมสู่สาร
ที่ยสิแคบนะคะกราบ
แล้วไม่ได้ส่งถาม
ขอ
เราก็มีความกังวลมีความกลัว
ประทานโทษอย่างแรงค่ะ
ว่าเอ้ยเราจะโดนหางเลขหรือเปล่าวะไอ้สิ่งที่สังคมตั้งข้อสงสัยเนี่ยเราจะโดนด้วยหรือเปล่า
ดูแต่ตัวเลขพอนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเบาเสียงก่อนยายสิดู
เราจะ
โหนกระแสไปด้วยค่ะ
เนี่ยทำคอนเทนต์หรือเปล่าแต่ในใจของเราเราอยากจะไปยืนยันตัวตนว่า
ขอโทษค่ะยายสิเปิดเสียงดังไปหน่อย
เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเราได้เฉพาะค่าตัวที่เราได้
นี่ยายสิจัดให้เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เราได้เฉพาะค่าตัวที่เราได้ ณแต่ละครั้งครั้งไปแต่ถามว่าเราไปมีส่วนไม่มีอันนี้ผมยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่มี
ขอโทษอีกรอบนะคะยายสิเป็นไข้หวัดค่ะยังไม่หายดี
ครับ
เดี๋ยวยายสิดูไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวต้องบอกนะฮะมีบางคนอาจจะส่งมาบอกว่าเชิญมาแก้ตัวหรือเปล่า
หวยออกวันที่
แก้ตัวนี้แก้ได้นะแต่จะไปแก้คนเนี่ยคนละเรื่องนะ
1
ต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่ที่ฟอกขาว
October
ไม่ใช่ที่ฟอกขาวนะคือทั้งหมดที่มันนั่งอยู่เนี่ยที่
ตุลา แล้วก็ไป วันที่ 16ใช่ไหมคะ
นั่งเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะพูดของเขา
16 ตรงกับวันพุธ
พูดอะไรก็ว่าได้พูดอะไรก็ เชิญพูดได้
นะคะ
เสรีภาพถูกต้องแต่สุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงที่มันจะไปปรากฏเนี่ยมันจะไปปรากฏกับทางฝั่งของปคบเขา
ตรงกับวันพุธ 16
นะฮะเพราะแน่นอนอันนี้ต้องถูกเรียกไปสอบแน่นอน
16 เดือน 10
นะฮะแต่อันนี้มันจะเป็นแค่เบื้องต้นตำรวจที่เขาแจ้งตรงนี้เขายังไม่สามารถตัดสินได้หรอกเพราะว่ามันต้องมี1
67
2 3 4 มาก่อนแล้วแต่ผมถามคุณอย่างนี้
ช้าๆนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะทุกท่าน
คุณได้อะไรบ้างไหม
ของผมไม่มีพี่ไม่มีแต่ว่าอันนี้เนี่ยของพี่
นี่สีแดงแรงฤทธิ์
เหมือนมันจะมีคลิปที่เขาตัดลงไป
พิชิตความมืด
อันนี้ขออนุญาตพูดนะครับ ที่มีคลิปตัดลงเพราะว่าเหมือนกับบางคนเข้าใจผิดมันผมไปออกที่ขายก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
เอา ล็อกง่ายๆไปก่อน
FC จะมาถามเลยว่าโอ้พี่ทำให้เขาซื้อโทรศัพท์ให้แต่จริงๆอ่ะผมไม่ได้นะคือผมมาพูดไปถูกแล้วแต่เขาจะตัดออกมายังไงอ่ะให้คนเข้าใจยังไงอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่จริงๆอ่ะผมพูดกับเขาเลยว่าผมไม่เอาผมเอาแค่ค่าตัวผมเดี๋ยวผมไปซื้อเอง
อาจารย์ของยายสิบอกว่า ถ้าไม่โลภมาก ได้ทุกงวด นี่ เดี๋ยวยายสิจะเขียนว่า
ผมพูดผมชัดเจนผมเป็นคนชัดเจนมากพี่หนุ่ม
บนล่าง
แล้วเขาจะเปิด
นะคะ
ร้านอะไรกันเปิดอะไรให้คุณไหม
ลุ้น
อันนี้นะคุณคงงงดิผมรู้ได้ไงคุณงงดิ
เลขท้าย
คุณงงดิ ผมต้องรู้ดิ
เขาไม่ได้เปิดร้าน
เขาจะทำอะไรคุณ
คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะผมมาคือจริงๆของผมเป็นเคสคล้ายๆกับลิลลี่เหงียน
บนล่าง นี่
คล้ายๆของลิลลี่เหงียน
เดี๋ยวยายสิเขียนไอ้นี่ให้ก่อนค่ะ
คือเนี่ยยังมีอยู่ในแชทอยู่เลยครับก็คือว่าพอวันที่ผมไปไลฟ์วันนั้นแหละ
เลขเด่นก็เข้านะคะ
วัน แรกเลยครับ
เลขเด่นก็เข้าค่ะ
เขาติดต่อผมมาพอติดต่อผมมาปุ๊บ
เราก็เอาไอ้นี่ตั้งเลยนะคะ
เขา วันที่ วันนี้อาทิตย์ถัดมา
665
เราเล่าเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แล้วเราเล่าเพื่อที่จะเป็นเรื่องเล่าให้ฟังว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเป็นประสบการณ์
บวกเพิ่มเท่ากับ 6 7 8 6 7 8 นี่ก็เล็ง
สิ่งที่ผมเจอมาคือเหมือนวันแรกอะครับที่ผมไปไลฟ์เลย
ขอโทษค่ะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ
เสร็จปุ๊บ ยอดวิวมันเยอะวันนั้นยอดวิวมันเยอะมากแล้วมันก็ขายของได้เยอะเสร็จผมกลับสุราษฎร์เลยพอผมกลับสุราษฎร์ปุ๊บ
พิจารณาเป็นพิเศษค่ะ เริ่มเลยค่ะ
คุณตาเขาก็ติดต่อมาที่ผมว่า
สูตรแรก อันนี้ง่ายๆแต่เลขเข้านะคะ
เดี๋ยวพี่มีครีมกันแดดที่หน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะทำครีมกันแดดให้หนึ่งตัว
เป็น6 5บวก1 ก็เป็น6 นะคะ
ให้เป็นพรีเซนเตอร์ภายใน6 เดือน
นับไปเลยค่ะ6
ผมก็เลย พออยู่
7
ซึ่ ซึ่งเป็นเวลา
8
ไล่เลี่ยกันเลยครับ
9
มีทางบริษัท
0 1
หนึ่ง ติดต่อมาหาผม
2 3 แล้วก็ขีดขั้นอย่างนี้เลยค่ะ
ว่าจะให้ผมมาถือครีมกันแดด จะให้ผมถือครีมกันแดดผมก็เลยบอกอ๋อพอดีน่าจะไม่ได้พี่เพราะผมติด
เท่ากับ 6 3
ผมรับปากแม่ตั๊กไปแล้วผมบอกผมรับปากแม่ตั๊กไปแล้ว
7
ทางบริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่า
2 8 1 งวดนี้แน่เลยนะ 8190เนี่ยค่ะ
ชื่อกันคามา ไม่ติดต่อมา ผมก็เลยบอกไปว่า
นี่เลยค่ะ
คงไม่ได้ครับเพราะว่า
แล้วก็สูตร
ผมต้องทำแบบคุณตั๊ก
ที่2เหมือนเดิมนะคะ
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าคุณตั๊กให้ไหมอ่ะ
เราก็ตั้ง 6
ใช่ทีเนี้ยผมก็โทรมาคุณตั๊กเพราะว่า
7 8
ทางคามาดเนี่ยเขาบอกว่า
9 0 1
คุณแม่ลองถามดูว่า คุณแม่ลองถามดูว่า
2 3แล้วเราก็ขีดแบบนี้นะคะ
เป็น
ขีดแบบนี้เลยค่ะ
หน้าผิวเป็นครีมกันแดดหน้ากับผิวพอผมถามคุณตั๊กไปคุณตั๊กก็บอกผม
ก็จะได้มา 7 9
ว่า พี่ว่าอย่าให้
7 3
เลย เดี๋ยวลูกค้าจะสับสนแต่ผมมาโง่เองแหละสุดท้ายผมก็ปฏิเสธคามาดไป
7 1ค่ะ
เอา
แล้วก็ 3 1
ง่ายๆคือบอกว่าคุณกำลังจะบอกว่า เขาจะเปิดแบรนด์ให้คุณจะทำกับเขา
นี่เลยค่ะ
ถึงเวลาคุณก็เสียประโยชน์ในการที่เขาติดต่อคุณก็ต้องปฏิเสธไป
แล้วก็สูตรที่ 3เราก็ตั้งเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ไม่ได้ทำครับ
อ้าว
6
แต่ผมก็ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรนะพี่หนุ่มผมก็ขายของของผมตามปกติ
7 8 9 0 1
อ้าว เคยไลฟ์ทองไหม
2 3อัน
ไม่เคยเขาให้เคยให้ทองคุณไหม
ไม่เคยครับ
นี้ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ
ไม่เคยครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพักก่อน
นี่ขึ้นแบบนี้ก็จะได้มา
คุณตอบถูกนะพี่เดชานะ
6 8
คุยสนุก
เคยไลฟ์ทองไหม
เคยค่ะ
6 2
ไลฟ์ไหม หลายครั้งไหม
ครั้งวันที่เปิดร้านทอง
2 8 2 0นี่เลยค่ะ
พักก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะคุณจ๊ะนงผณีถึงตาคุณจ๊ะแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วผมบอกงี้
เห็นชัดๆกันนะคะ
คิดส่วนตัวนะครับไอ้พวกไลฟ์
เนี่ยเลขเด่นก็จะมี
อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นประเด็นรอง แต่ไลฟ์ทอง
6
ประเด็นหลักครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
6 7 8นะคะ พินิจพิจารณานะคะทุกท่านพินิจพิจารณาค่ะ
โอเคครับกลับมา
ยายสิกราบลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สู่โหนกระแสนะครับคุณต้นแบบนี้ นะฮะวันนี้เรากำลังพูดคุยถึงนางสาวอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งนี้กำลังเป็นประเด็นในสังคมมากเพราะว่า
ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิ
กำลังจะถูกทางฝั่งของตำรวจ
ร่ำรวยและมีความสุขค่ะ
เกี่ยวกับปคบเนี่ยเขาเรียกมาสอบนะครับเพราะอะไรเพราะว่า
กราบสวัสดีค่ะ
คืออาจจะมีการไปร่วมกันกระทำ